เอาละ สาธุอ่ะสาธุ สาธุ อ่ะมานั่งนี่
มันเปลี่ยนตัวตนเนาะ
อืม
แม่มานั่งนี่แม่มานั่งนี่
รับเองว่าเป็น เปลี่ยนไปกันเลยละ เปลี่ยนอะไรก็ผิด
อืม
อันนี้ให้ยายนะ
เออ
ไปทางคน
บ่เสียเยี่ยม
มาทางพี่
ผู้ใด
หนูนี่แหละ หนูลืมเบอร์
อ่ะอ่ะ
เอาพระพุทธรูปไปไว้ฟังคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตรงๆก่อน
กับบแมนเขาเขามา
เดี๋ยว
เขามาจาก
เอาเข้ามานี่
มันอีก
นี้กันนี่เออนี่ไง
เอาไปไว้เลย
เดี๋ยวอีกเดี๋ยว
นั่งไหมนั่งไหมเออนั่งไหม
อ่ะ นั่งไหม
เอาทรงซะแม่
อ่าโอเค
เอาพยาบาลส่งมา
นั่ง นั่งเลยนั่งเลย
เอาแม่นั่งแม่นั่งก่อน
นั่งลงนั่งลง
แม่นั่ง เดี๋ยวแม่นั่ง
นั่งนั่งลง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งก่อน
อืมนั่งลง
ใจเย็นเย็น
ยานบ้านเลิก
แต่ไม่น่ามา พิจารณาไปนะโพไป
น้าโพก่อนน้าโอก่อน
ซุ่มให้เย็นเด้อปู่เด้อ
คาถาพนมไหมแม่
มีโสดที่หลัง
ไปเลยลุงไปนั่งต่อตรงนู้นเลยแล้ว
ไป เราจะขอกำลังยากันด้วย แต่คุณพ่อ
เอาจะเป็นลูก หรือไง
มาพ่อใหญ่
แต่เดี๋ยวให้พร้อมกันแล้วเนี่ย
แล้วแต่ความกัน
หายก้อนเลยเด้อ
มองกล้องนะจ้า
ผมหล่น เอาน้ำมาลูบผมไป
ไปรูปเพี้ยนหนึ่งเลยได้แหละ
ผมมันตก จะอ้าปาก
หน้า
มาแล้ว เราเก็บอยู่เราเก็บอยู่
ทางหน้า
พี่นามาดิ ต่อนะเนี่ย
อืมจะเอายาหมองมาทานะคะ
เอาสาดพื้นน้ำมันเนี่ยนมนมเอาสาดพื้นน้ำมันปูน พื้นแดง
เรา
ครับ
ทำไมมันไม่เหมือนตอนเย็นเมื่อวานวะคนอะ
อืม
ก่อนรองเท้า
บอกว่าต้องเอาแบ่งพัน
หลานสมมุติว่าได้ทูมือเด้อมือละ
พี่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 
ก่อนที่เราลูก
มองกล้องแน่จ้ามองกล้องแน่
ที่ขานิ้วอยู่
ขาขนม
อ่ะ
เด้อวัน
เงี้ยไหนเงี้ยนั่นบอกเงี้ยแกนบอก
เอ้ย ชุ่ม เย็น
เราไปทวงลูกแล้วบอก
สมมุติว่าได้มือละหาทุกตู
เงินหมุนไหมเรา
มันไม่รับ
มีเอาเงินหมุนไหม
ก็อยู่นะทำไมมันไม่รับ
เฮ้ยเมื่อกี้สองตัวไม่ได้สัก
เฮฮาปาร์ตี้ เราไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
เหยียบเส้นแล้ว
เนี่ยเป็นมากพอดี
บอกเอามาหน่อย
ไม่
บอกมา
อ่า
นี่พยาบาลจะมานั่งพี่
ก็ให้อ่านเลย
ไปจ้า
จะถ่ายเด็กๆเนี่ย เมียนั่งออกไม่พโยน
อ่านมันหูก่อน
ผู้ใดบอก
ของเนี่ยเราบอกมัน
บอกกูเต่าก็บอก
บอกมันว่า
อืมนี่ ผู้ถือกล่องสูงคนนี้
ส่งแล้วส่งแล้ว
ตั้งตัวสวยกว่าเลย
รุ่นพ่อมาก
ลูกพุงออกเลยอ่ะ
ข้าวเหนียวเลยค่ะ
อุ้ย พระธาตุน้ำหลวง
เรือมันออก นั่งปุ๊บเดียว ตอนนี้จะได้มีถ้วยน้ำปลาแล้ว
มือเด้อมือละ
พี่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 
ก็ที่กระดูก
มองกล่องแน่จ้ามองกล่องแน่
หานิ้วอยู่
ขาขนม
เด้อวันพุธเด้อให้ชุ่มชุ่มเย็น
แล้วไปโทรลูกแล้วบอก
สมงัวได้มือละหาทุกตัว
เงินหมุนไหมเรา
มันไม่รับ
เอาเงินหมุนไหม
ก็อยู่นะทำไมมันไม่รับ
เฮ้ยเมื่อกี้สองตัวไม่ได้สัก
ผู้ใดผู้ใดไปแก่ผู้ใดไปหลอกก็หรือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เลยเป็นที่เอียเดียน ปีเดียวกันละคนละเดือน
บอบายเอฟไปอยู่แล้ว ไม่ใหญ่ไปใหญ่
กระต่ายขนม
อืมน้องเอาสวยนี่ลูก
ฉันอย่าง
นี่คืออะไรกินอะไรตัว
นะ
มาทางพี่เลย
เดี๋ยวมันลายตัวอะไรเงี้ย
เนี่ย เนี่ยมากเลย
แม่ค่าลาน
ปิดข้าวเดียว
ค้ากันเป็นค่าพอโดน ไอ้ดึงเต็มมาเป็นโดดปุด